รีวิวอูฐ1100นะครับ GSXR นะครับ ปี 1987 นี่รถผมเองทะเบียนโอนขนส่งแท้ๆนะครับ เป็นรถที่อยู่กับผมมา 25 ปี ทุกวันนี้เราก็ ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ผมค่อนข้างพอใจกับผลงานที่ทางฟาร์มซูทำให้นะครับ ก็ถือเป็นรถที่สมบูรณ์แบบ ถึงแม้ว่าผมจะขี่ไม่ค่อยได้แล้ว แต่ก็อยากจะเก็บมันไว้ในสภาพนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่มีความทรงจำที่ดีกับผมในหลายเรื่อง เมื่อเช้าก็ไปลองขี่ดู ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีจนน่าตกใจเลยเสียหน้าเล็กน้อย